ใหญ่โตกว่าหลังเดิม เปิดบ้านอีกหลังของพิ้งกี้ จากที่หลายคนทราบกันดีแล้วนะคะว่าขณะนี้พิ้งกี้ สาวิกาได้รับการประกันตัว และได้เดินทางออกจากทัณฑสถานหญิงกลางแล้วค่ะ ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดนะคะล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ก็ได้เผยภาพบ้านอีกหลังของพิ้งกี้ค่ะ ซึ่งก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ามีคนบอกว่าพิ้งกี้ไม่หนีหรอก ได้ประกันตัวออกมาก็เตรียมหาเงินมาสู้คดี ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่มันน่าสงสัยก็คือ ตั้งแต่โดนแจ้งข้อกล่าวหาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ พิ้งกี้มีบ้านสองหลัง ตรงโชคชัยสี่หนึ่งหลัง และตรงนวลจันทร์หนึ่งหลัง ซึ่งทั้งสองหลังถูกประกาศขายทันที สงสัยว่าคุณพิ้งกี้และครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้า ว่าอาจจะได้ไปสู้คดีในคุก เลยรีบขายบ้าน และเตรียมไปอยู่ในเรือนจำ ขนาดศาลไทยยังเชื่อมั่นปล่อยตัวมาแบบไม่มีกำไล อี เอ็ม ศาลคงไม่คิดว่าคุณพิ้งกี้และครอบครัวจะขายบ้าน แล้วหลบหนีไปต่างประเทศหรอกเนอะ ดูรูปด้านล่างเป็นบ้านพิ้งกี้อีกหลังที่ประกาศขายทันทีนะครับ ซึ่งหลังนี้ สิบสอง ล้าน บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าเดิมเยอะ แต่ก็ยังไม่สมฐานะคุณพิ้งกี้อยู่ดี เพจดังกล่าวค่ะ